คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเมืองทองทีวีและก็สโมสรเมืองทองของเราขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่ในโซนภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนะครับล่าสุดเนี่ยแอดตื่นมาดูข่าวช่วงเช้าโอ้โหตกใจมากๆเลยนะครับถือว่าภัยพิบัติครั้งนี้หนักหนาสากรรจ์เหมือนกันนะครับสำหรับพี่น้องโซนภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนะฮะยิ่งได้เห็นสนามสิงห์สเตเดียมนะครับโอ้โหน้ำท่วมเข้าไปด้วยอีกแล้วครับคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายด้วยนะฮะให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุดในแต่ละครอบครัวซึ่งสโมสรเมืองทองของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยจากอุทกภัยแล้วก็ผ่านพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่สามวันนะครับสโมสรเมืองทองจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้ครับรับมือการไปเยือนของทีมสุโขทัย เอฟ ซี ในโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่หกครับซึ่งเมืองทองจะลงสนามในวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนนี้ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับ ซึ่งจากภาพการฝึกซ้อมก็จะเห็นว่านักเตะกิเลนผยองของเราที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติทั้งหมดนะฮะกลับมาทำการฝึกซ้อมอย่างครบถ้วนแล้วล่ะครับโดยเฉพาะแข้งช้างศึกทีมชาติไทยที่เดินทางตามมาสมทบสามรายอย่างซัน - กรวิชญ์ ทะสาเกมทรงวุฒิไข้ควรแล้วก็ซีโฟคคณะคำยกนะฮะก็กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับซึ่งนี่เป็นโอกาสที่ดีครับที่เมืองทองของเราจะได้กลับมาเล่นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากก่อนที่เบรกฟีฟ่าเดย์เนี่ยไปทำได้เพียงแค่เสมอสโมสรหนองบัวพิชยะมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและตอนนี้ผ่านมาห้าเกมเนี่ยเก็บได้เพียงแค่แปดคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะคว้าสามคะแนนก็ต้องมาหวังเกมในบ้านนี่แหละครับเพื่อจะเรียกความมั่นใจกลับมาคืนให้ได้นั่นเองละฮะ
Seven slow. Fast inside coordination can go. Uh. See, up, go. Mission play.
ก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับใครที่ว่างในวันอาทิตย์นี้อย่าลืมตามมา support ตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะยังมีโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู อีกนะครับซึ่งเราจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะต้อนรับการมาเยือนของทีมเซลังงอจากประเทศมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมในบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะๆก่อนที่วันพฤหัสจะเชนย้ายไปใช้ราชมังคลากีฬาสถานนะฮะไม่อยากให้เรื่องสนามเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของการเชียร์ตาม support สโมสรเมืองทองนะฮะ กล่าวเป็นว่าถ้าเกิดธันเดอร์โดมสเตเดียมของเราไม่ว่างติดธุระ แล้วก็อาจจะยังไม่ผ่านหลักเกณฑ์ของ เอ เอฟ ซี บางข้อนะฮะ การย้ายไปใช้สนามที่พร้อมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ไม่แน่นะฮะ อาจจะมีแฟนคลับสโมสรเมืองทองที่อยู่โซนทางสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยจะได้ตามเข้ามาให้กำลังใจกันได้ง่ายๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นมาโฟกัสเกมในวันอาทิตย์นี้กันก่อนนะฮะ อยากให้กองเชียร์มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะฮะ เพื่อที่ขุนพลกิเลนผยองจะสามารถคว้าสามคะแนนในเกมวันนี้ให้ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจจะทิ้งท้ายให้ชมภาพบรรยากาศการเทรนนิ่งบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายนนะครับ
You are new?
สปีด สปีดยังไม่ไปอ่ะ
อ่ะไอโชว์ speed
ผมเปิด ครัวริม
<laughs>
ครัวเปิด